สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกล้วยไม้มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็วัดลงไปนะคะ ตรงเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ เราพับค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นหนึ่งลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวามือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมานะคะ ทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงเส้นนะคะ ฐานของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางซ้ายมือค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อไปเป็นเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ของเส้นนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ไปนะคะ ทางซ้ายมือค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ออกมานะคะ ทางขวามือ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปที่ฐานหรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่ชี้ไปนะคะ ทางซ้ายมือค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวาค่ะ แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง เราค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ไปนะคะ ทางซ้ายมือค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวามือค่ะ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นนี้นะคะ เราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่ชี้ไปนะคะ ทางซ้ายค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวามือค่ะ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ แล้วสอดเข้าไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกตรงนี้นะคะ กลีบดอกนี้นะคะ ทะลุออกมาแล้วนะคะ ตอนที่จะดึงนะคะ ให้นำมือนะคะ กดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ คือเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ เราจับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาด้านบนของเส้นแล้วสอดเข้าไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกด้านบนค่ะ ก็คือกลีบดอกนี้นะคะ ให้นำมือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ ตอนดึงนะคะ ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ ขึ้นมาด้านบนของเส้นสอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา จับขึ้นมาด้านบนของเส้นแล้วสอดเข้าไปค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านบนค่อยๆดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ใต้ล่างกลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนดึงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ นี่นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกที่เราทำนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกที่เราทำนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ